เพิ่นให้ซุมื้อให้เลขอันฮานอยเลขลาวเลขหุ้นเพิ่นให้เบิดนั่นล่ะ
เออ ครับ
ติดตามถือซุมื้อ
อืม
ค่ะ
คือเขาในไลน์กลุ่มเขาในเพจของเจ้ร้านกาแฟเลย
ค่ะแล้วก็ติดตามเอาอยู่ให้หันเบิด
ครับ
เจ้ถือตัวใดกว่าค่ะบ่หัน
ถือกัน703
703
กับอันเลขสามตัวสามตัวหลังสิ
ครับ
อันลอตเตอรี่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
432
32 ป้า
432
สองใบ
ถือเลขท้ายลอตเตอรี่ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ กาอยู่ร้านเจกาแฟ แอดกามาติดตามตัวเลขนะคะงวดที่แล้วร้านเพิ่นบอกเลข703ค่ะงวดนี้สิบ่ให้พลาดเนาะค่ะเนาะสิมาติดตามเอาฮอดมือสุดท้ายให้ FC ติดตามไปเรื่อยๆค่ะมื้อนี้กา ได้มาทำการไลฟ์สดกัน ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะกดติดตามกด Subscribe ทางช่องน้ำเด้อค่ะตอนนี้พิธีกำลังจะเริ่มนะคะ บรรยากาศกับคนมาหลายค่ะท่านผู้ชม เจเพิ่นก็รอเวลาแล้วก็รอไอติมมาแจกค่ะ
เดี๋ยวบอกเพิ่นก่อน บอกกล่าวเทวดาทั้งหลายก่อนว่าสิเฮ็ดหยัง บ่ทันได้เอาเจ้าจุดธูปแล้วออกจุดด้านข้างก็ได้เด้อค่ะต่อทั้งสองข้างจุดเทียนได้เลย
ได้สามกัน
บอกเทวดาเพิ่นจักบาทนะ
เยี่ยม
เทวดาว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง
ก่อน
วัน
นะครับ
ขอเพิ่นให้ลูก
FC ที่ถูกมีโชคมีลาภนะ
ตุ
เจ้ร้านกาแฟ
ภาเว จัตตาราคันตุติปริตวานามิตังสมิตาภทันตา อาวิคิตกิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปสิริสิขลตเทจันทลิ เควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตารุวนาคาเนเคหาวัตุมหิเกเตภุม มา จายันตุเทวาสละสวิสเมยขันธพนา อิสันเตสันติเกยังมุนิลวัจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา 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 คนเด้อ
เด้อ
นาสาธุ
ศาลาบ้านเฮา
หลานบริวารทั้งหลายมาขอปู่ค่ะที่นี่
รถโดนบันดาลใจหลาน
ได้เป็นตัวรถผู้ขาปึก
โอ้ ผู้ใหญ่ไม่มาเหรอครับ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ค่ะปัดซุ่มค่ะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวผู้ตาดี
ทาเพิ่นนี่ล่ะ ตาบ่ดี
ครับเบิ่งไปพร้อมกันครับเนาะว่าจะได้ตัวใด
ผมก็ปูเด้อ
มันอยู่พร้อมใจกันทุกคนครับที่
ปัจจัยนี้ไปถวายท่านที่น้ำวัดเพิ่นให้เพิ่นไปเฮ็ดศาลาในนามของปู่ในนามของญาตะเคียน ขอให้ปู่รับ และอนุโมทนาบุญน้ำลูกน้ำหลานให้ครั้งนี้และครั้งต่อไปก็ขอให้ปู่สนับสนุนให้โชคให้ลาภลูกหลานจังซี่คือเก่าเด้อจ้า
สาธุ
ม่วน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 เอาอันนี้อยู่น้ำปูไปคล้องแม่น้ำให้แม่ได้อันนี้น้ำผู้ใดสิไปต่ออยู่แม่กันไปต่ออยู่แม่ม่วนไปเบิดม่วน
ถ่ายอยู่นี่
เดี๋ยวเพิ่นสินับยอดเงินให้ฟังอยู่แม่นบ่ค่ะมื้อนี้
ครับ
บ่หันก็ออกฮอดยอดเงินเพิ่นเด้อค่ะบ่หัน
ครับ
มื้อสุดท้ายได้75
มื้ออันบุญเขาสากพอดีพี่น้องเพิ่นมาโฮมกันอยู่วัด
ครับผม
ก็เลยกำลังเว้าไม่อยู่ก็เลยคิดพอดี
เออ
เออลืมบอกพี่น้องมื้อนี้ได้โชคมากก็เลยวาจั่งซี่
เออ
57เด้อก็เลยวาจั่งซี่
57
แม่นเขาเจ้าก็ไปกลับเอา
โอ้ย
รอบแรกให้53มื้อสุดท้าย57หันบ่พอผู้ใหญ่มื้อนั้น
ไม่เจอผู้ใหญ่
ก็เลยพี่น้องก็บ่ได้หลายดอกเพราะว่ามันก็เฮามันขึ้นอยู่กับกำลังซื้อเนาะ
ครับผม
เออ
ค่ะ
แล้วก็ได้บอก FC ทางบ้านไหมครับ ที่เขาโทรหาว่า57ครับผม
บอกผู้ใดโทรมาก็บอก
บอกอยู่ใช่ไหมฮะ
ดีใจน้ำค่ะ
บางคนก็บางคนส่วนมากมันซื้อบ่ได้
ครับ
ซื้อบ่ได้แล้วก็บางคนก็ซื้อได้แล้วก็เอามาคืน
อืม
บางคนก็ไอ้จังไดล่ะให้บ่เต็มนี่สิไหม
โอ้ก็ยังดีว่าได้เนาะ
แม่นครับ
ขอให้ได้
ครับ
คือ
เจ้าก็ส่งเงินมาร่วมทำบุญน้ำอยู่กับ
สร้างศาลา
แม่น
โอ้
ทางศาลา
เพราะว่าสิมื้อวันที่15ตุลาเนี่ยมันก็สิเป็นบุญกฐิน
ครับผม
เพิ่นก็มาซอยกองกฐินน้ำจังซี่นะ
โอ้ครับ
มื้อนี้บอกในเด้อผู้ใหญ่พ่อได้ช่วยสร้างศาลานำ
จะได้ช่วยสร้างศาลานะครับผม
ว่าสิมาซองเบิ่งนี่ล่ะ
ครับผม
เพราะว่า
เพิ่งมา
เป็นมื้อดี
โอ้ประชุมเพิ่งมา
แม่น
โอ้ครับผมเอาให้
ให้เพิ่นไปขอปู่ก่อนนะคะ นี่คือผู้ใหญ่บ้านค่ะ ท่านผู้ชมเพิ่นกำลังสร้างศาลาช่วยวัดคือกันล่ะกับเจเพิ่นร่วมมือกันล่ะเพิ่นกะได้โชคนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้มาแต่ไสเงินก็ได้ได้โชคกะถือกันหลายคนเนาะเพิ่นก็ร่วมบุญกันสร้าง
จะร่วมสร้างศาลาที่วัดนะครับผม
ค่ะเพิ่นมาไหว้ย่าตะเคียน
แล้วเป็นยังก่อนครับ
449
449
กับสองตัวนี้
ตัวเห็น24ค่ะ
กับ 449
สามตัวนี่เห็น449หรือ944แล้วแต่สิไล่จากล่างขึ้นบนหรือสิไล่จากบนลงล่างค่ะ
อืม
นี่ล่ะค่ะ78ได้ไง
เอา ตามมัน
มึงก็ให้เขาติเสีย
ได้
ถูกซูมือเลยครับ
มาแต่ไสค่ะน่ะ
โอ้ถึงจุงวดกับว่าวิทย์ถึงจุงวด
ถูกทุกงวด
ถือ
ค่ะว่าวิทย์ค่ะว่าวิทย์
มาแต่อุทัย
ค่ะว่าวิทย์ถึงจุงวดค่ะ
ปอจับไว้เนี่ยค่ะมื้อนี้
ผู้นั้นเป็น
มีซุ้มด้วยนะครับ รีสอร์ทเจ๊นะโอ้สุดยอดเลยครับ
ผู้นั้นเป็นร้านนะอันย้ายโพสเฟซอีหยังเพิ่นก็ส่งต่อไปให้หมู่เพิ่น
โอ้มันถือ
ค่ะเพิ่นถือซุงวดค่ะเพิ่นถือซุงวด
งวดเนาะครับ
ค่ะ
มาแรงนี่มาเตียงเนาะครับเนาะ เตียงเขาแรงนะครับที่ครับ ไม่ยังหลัก
สีซองเด้อบาท
ได้แบบหาซองย่างดี
เห็นตัวใดมันสิเห็นคือข่อยบ่ไปซองผู้ใหญ่ค่ะ
บ่เป็นคนออกง่ายๆเด้
ไปแน่เด้อจอยเด้อ เนี่ยน้ำปุ่มน้ำก้อนน้ำไห่โซไห่ลาข้าวให้เขาแจกเพิ่นเด้อเอาไปวัดจักสองลังแน่ จ้า
บ่เห็น
ที่ทายส่วนนี้
เก่าบ่เบิ่งเนี่ยนี่ แสดงว่า ยางออกไปออกมาอยู่นี่ท่านเห็นอยู่นี่
สาม
เอาย่าเห็นตัว973
บ่ได้เห็นตัวอื่นไปเบิ่งอยู่ไสก็73
อืม
เราบ่ได้ว่าซื้อสิเสียใจเลย73
<laughs> ยายถือมาจากงวดละค่ะ
แปด
ยายเห็น73
แปดเก้างวดว่าหันเด้ที่ยายถูกเก้างวดงวดนี้ล่ะหันไม่ถูกงวดนี้นะ
อืม
ไปบ่ซื้อสิเสียใจบ่ยาย
เจ็ดเพิ่นให้คักปานนี้เนาะบ่ซื้อเสียใจเด้อ
73นะครับ
ค่ะพี่น้อง เจเห็น24กับ449คุณยายเบิ่ง เที่ยใดก็เห็นแต่73เพิ่นถือมา8 9งวดแล้วค่ะร้านเจบอก103 403 703ไปฟังน้ำกันเด้อสำหรับตัวเลข ค่ะสำหรับตัวเลขก็สิเฮ็ดให้อีกคลิปหนึงอยู่เพราะว่าน้องเพิ่นบอกนะคะ ค่ะจังใดก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านเด้อค่ะ ค่ะตา
เอาแล้ว สาธุเด้อปู่เอ้ยแม่เอ้ยแม่ย่าตะเคียนพ่อปู่ดำ มื้อนี้ งวดนี้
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 เว้าว่างวดนี้เลย งวดนี้ยอดร่วมทำบุญทั้งเบิด10,009 บาทเด้อค่ะเด้อจาก
สิมอบ
ครับ
ส
พี่น้องทั้งทาง
ให้
าธ
ไกลทางไกล
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นุเดี๋ยวนี้
สิให้ผู้ใหญ่บ้านสิให้เพิ่นเอาไปเข้า
สาธุครับ อ่า อ๋อ
บัญชีวัดตอนนี้ค่ะ
ครับ เป็นผู้รับมอบเนาะครับเนาะครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับผู้ที่อยากรู้งวดที่แล้วเด้อค่ะงวดที่แล้วเขาเจ้าอยู่ทางไกลกับว่าท่านได้มาทำบุญอันนี้กับว่าท่านได้มีมาหลายเนาะค่ะเนาะมีแต่ไทยบ้านเฮา
ครับ
อ
ครับผม
ซุ่มถือทางไกลว่าท่านได้มาเด้อค่ะเด้อ
ืม เพิ่นสิมามื้อใดล่ะเจ๊
ค่ะ งวดที่แล้วนั่นได้ 3,520ค่ะ
ป้า ค่ะ
งวดนี้ได้10,090
ค่ะ
ครับ
อันผู้เพิ่นถือหลายๆนั่นเพิ่นกับท่านมาจะ
9 บาท
ยังบ่ทันมาอันนี้คือผู้อยู่ใกล้
คนอยู่ค่ะ อันนี้มีแต่ผู้อยู่ไกลมีแต่พี่น้องเฮาอยู่รอใกล้ๆนี่ค่ะกับพี่น้อง
โอ้สาธุสาธุค่ะ
อาจจะได้
FC อัน
ครับ
ตื้มอีก
FC ทางที่เบิ่งใน YouTube เด้อค่ะเด้อที่
ก็ได้
ครับ
เพิ่นโอนเงินมาทำบุญน้ำสุคน
สาธุ
ได้ทำสุคนเด้อค่ะเด้อ
ครับสาธ
ส
สา
ุ
ธุเอาผู้ใหญ่บ้าน
าธุค่ะมอบให้ผู้ใหญ่บ้านไปทำบุญ
สาธุ
สาธุ
ครับเงินส่วนนี้กับผมกะรับมาจากเจตุกเนาะกะสิ
โอ้ยขนหัวลุก
ครับ
ตอบสนองความต้องการของเพิ่นของ FC นำนะครับกะสิเอาไปเป็นทุนในการก่อสร้างศาลาการประเรียนวัด
ค่ะ
ครับ
บุรพาธารีเฮา
ค่ะ
ให้ได้เป็นบุญเป็นกุศลครับพี่น้อง FC เฮาทุกๆคนนะครับงวดต่อไปกะให้โชคให้มันสุกูสุคนนะครับผู้ที่มาเป็น FC ของเฮานะครับสาธุครับ
เจ้าปู่เจ้าแม่ก็ได้
สาธุ
ครับสาธ สาธุสาธุครับผม
ุค่ะ10,000 กับ 9 บาทนะคะถ้าชอบในคลิปนี้กดไลค์
ขนหัวลุกขนหัวลุก
คนหัวลุกบ่ไหว
กดแชร์กดติดตาม
จากเลย
กด Subscribe ทางช่องนำเด้อค่ะ ผลบุญอานิสงส์ในการสร้างศาลากระทรงให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะ
แม่นแล้ว เอา มีผู้เห็น
เพิ่นให้ซุมื้อให้เลขอันฮานอยเลขลาวเลขหุ้นเพิ่นให้เบิดนั่นล่ะ
เออ ครับ
ติดตามถือซุมื้อ
อืม
อ
อื
จ้ะ
ืม
มคือเขาในไลน์กลุ่มเขาในเพจของเจร้านกาแฟเลย
ค่ะแล้วก็ติดตามเอาอยู่ให้หันเบิด
เจถือตัวใดกว่าค่ะบ่หัน
ครับ
ถือกัน703
703
กับอันเลขสามตัวสามตัวหลังสิ
ครับ
อันลอตเตอรี่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
432
32 ป้า
432
สองใบ
ถือเลขท้ายลอตเตอรี่พร้อม
โอ
จ้ะ
้
มื้อนี้สิเอา
โอนมาเลย
รางวัลที่หนึ่งตัว
วันนี้จะรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> โอ้ย ได้เลขไปค่ะ
เอาหกตัว เดียวหกตัวเดี๋ยวเอาน้ำนี่ล่ะน้ำแม่เฮาแม่เฮานี่ล่ะ
อืมคือจะ
โอ
น้ำยา
บ่ฝัน้บ่หยังเลย
จ้ะ
เอาน้ำเพิ่นอย่างเดียว
เอาน้ำเพิ่นอย่างเดียว ฝันกับฝันมาหลายปีแล้วไหมค่ะ
ครับ
บ่คือไหมน้ำเพิ่นมันคือ
ค่ะ
ครับผม
โอ้เอาน้ำเพิ่นน่ะถือเลย
ค่ะถึงเลย
บ่ต้องอาศัยความฝันเจ้าของเลยตัวนี้
บ่แล้วอาศัยความฝันมาหลายปีแล้วแม่บ่เห็นคือ
<laughs> บ่ถือกันเดียว
มาอาศัยปู่นี่ด้วยนะครับเนาะ
จ้ะปู่กับย่าค่ะ
ขออนุญาตถ่ายเห็นหน้าในเด้อคุณพี่เอาให้
อื มครับผม
ค่ะค่ะ
ยับเข้าใกล้ๆในย่านเพิ่นบ่ยิน
ถือว่า
ได้จดชื่อไว้
จ้ะ
703นี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับสามตัวแตกเลยนะครับเนาะ
อื ม
จ้ะ
มื้อนี้เลยมาทำบุญนำเพิ่น
จ้ะเพิ่น
ครับ
ถืกหลายปานใดค่ะลืมถาม
ก็บ่หลายดอกค่ะพอได้ใช้ล่ะจ้ะ
แต่ว่าถืกสามตัว
อืมสาม
จ้ะ
เทิงเลขท้าย
ตัวตรงเลย
จ้ะ
ลอตเตอรี่
จ้ะ
โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
ปาดนี่ก็เอาแล้ว
ค่ะ
อืม
ต้อง